อะไรยังไงตัวแทนของเทรนต์นะเมื่อนักข่าวดังปูดว่าสล็อตโทรจีบฟริมปงเองกับหูในครั้งนี้เลย อะไรยังไงลิเวอร์พูลเจอกว้างขวางคอซะแล้วเมื่อชุดขาวระบุในการล่าตัวฮุยเซนกองหลังบอร์นมัธ อะไรยังไงจนมาดมั่นในเสียงวิจารณ์เรื่องของคองบอลนานจนเกินไป เอาแล้วผู้สื่อเล่นเปิดเผยเกียร์ซ่ายังคงอยู่กับหงแดงลิเวอร์พูลต่อไปในครั้งนี้เพิ่มเติมนะ
I wanna take you to a place not very far from here.
ก่อนที่จะรับฟังข่าวลิเวอร์พูลแฟนๆช่วยกดไลค์กดแชร์และกด Subscribe กับผมกันด้วยนะครับเดี๋ยวผมจะข่าวลิเวอร์พูลนั้นมาเสิร์ฟให้ถึงเตียงนอนกันเลยทีเดียว เมื่องานนี้ทางด้านของทางฝั่งคริสเตียนฟ็อกนะฮะนักข่าวดังแห่งวงการฟุตบอลเยอรมันระบุว่าอาร์เน่ สล็อตนายใหญ่ชาวดัชของลิเวอร์พูลเคยโทรหาเจเรมี่ฟิมปงแบ็คขวาจอมบุกซึ่งเป็นคนชาติเดียวกับเขามาแล้วหลายครั้งพร้อมกับบอกเลยว่านักเตะตรงๆไปได้ว่าสนใจอยู่ในเวลานี้โดยดาวเตะของทางด้านของฝั่งไบเออร์เลเวอร์คูเซ่นไว้สิบแปดรายนี้ตกเป็นข่าวกับลิเวอร์พูลนานแล้วฐานะตัวแทนของเทนนิสเตอร์อาโนที่กำลังจะหมดสัญญาและก็มีข่าวว่าจะเตรียมย้ายออกไปอยู่กับทางด้านของเรอัลมาดริดโดยล่าสุดทางฟ็อกเองก็รายงานข่าวว่าลิเวอร์พูลได้ให้ความสนใจในตัวของฟริมปงจริงและมีการติดต่อกันระหว่างสล็อตกับนักเตะในครั้งนี้เพิ่มเติมแล้วโดยฟริมปงเป็นกับสัญญาสล็อตเป็นดัชทั้งคู่นะฮะพวกเขาเคยคุยกันเมื่อช่วงเดือนที่แล้วคุยกันบ่อยมากสล็อตอยากจะเซ็นสัญญากับเขาเมื่อซัมเมอร์ที่แล้วและมีการบอกกับนักเตะไปด้วยนะว่าจะสนใจอยู่ในช่วงซัมเมอร์นี้แต่ว่าทางด้านของสล็อตก็ตรงไปตรงมากับฟิมปงเช่นกันโดยบอกไปว่าเป้าหมายหลักของลิเวอร์พูลก็คือกองหน้ากับเซนเตอร์ฮาล์ฟซะมากกว่าเพราะหากว่าเฟอร์จิล ฟานไดจ์ Mohamed Salah และก็เชน เขาสามคนนี้หมดสัญญาจริงลิเวอร์พูลจะไม่ได้เงินค่าตอบแทนเลยและนั่นจะทำให้พวกเขาต้องพิจารณาการเสริมทัพด้วยเงินที่มีอยู่กับเป้าหมายหลักที่มีก่อนในครั้งนี้ทั้งนี้คาดการณ์กันว่าทีมห้างขายยานะครับผมจะ วางค่าตัวของฟริมปงไว้อยู่ที่ประมาณ สี่สิบ ล้านยูโร โดยซีซั่นนี้เขายิงไปแล้วมากถึง สี่ ประตูกับอีก ห้า แอสซิสต์จากการลงเล่นทั้งหมด ยี่สิบหก เกมในศึกบุนเดสลีกาเยอรมัน อะไรยังไงลิเวอร์พูลอาจจะต้องเผชิญกับคู่แข่งตัวฉกาจอย่างทางด้านของเรอัลมาดริดในการจะแย่งชิงตัวดีน ฮุยเซ่นกองหลังดาวรุ่งวัย สิบเก้า ปีของทางด้านของฝั่งบรันมัตที่กำลังถูกจับตามองจากทางด้านของหลายสโมสรยักษ์ใหญ่ที่เกิดขึ้นในยุโรปในครั้งนี้โดยฮุยเซนเพิ่งได้รับการเรียกติดทีมชาติชุดใหญ่เป็นครั้งแรกสัปดาห์นี้และจากการรายงานของมาก้าและก็อาร์สระบุว่าเรอัลมาดริดนั้นกำลังให้ความสนใจอย่างจริงจังในตัวแนวรับรายนี้ซึ่งก็สอดคล้องกับนโยบายในการเสริมทัพของราชันชุดขาวที่เน้นดึงนักเตะดาวรุ่งที่มีศักยภาพเติบโต เป็นแข้งระดับโลกในครั้งนี้ โดยแข้งดัชสเปนิชรายนี้มีส่วนสูงถึง หนึ่งร้อยเก้าสิบแปด เซนติเมตร หก ฟุตกับอีก ห้า นิ้ว ทำให้เขาโดดเด่นในการเล่นลูกกลางอากาศ อีกทั้งยังคงมีความสามารถในการครองบอล และก็ออกบอลได้ดีโดยเฉพาะเท้าซ้าย ซึ่งเป็นทางด้านของคุณสมบัติที่เหมาะสมกับเซนเตอร์แบ็กสมัยใหม่ เส้นทางอาชีพของฮุยเซนถือว่าไม่ธรรมดา เขาเกิดที่เมืองอัมสเตอร์ดัม แต่ว่าย้ายมาอยู่ที่สเปนตั้งแต่ยังเด็กแล้ว และก็ฝึกฝีเท้ากับอะคาเดมี่ของมาลากา ก่อนที่จูเวนตุสจะคว้าตัวไปร่วมทีมในปี สองพันยี่สิบเอ็ด ที่เกิดขึ้นในครั้งนี้ โดยหลังจากที่พัฒนาฝีเท้าอิตาลีจนได้โอกาสในการย้ายไปที่โรม่าด้วยสัญญายืมตัวภายใต้การคุมทีมของโจเซ่ โมรินโญ่และล่าสุดเขาก็ได้ย้ายมาเล่นในพรีเมียร์ลีกกับบอร์นมัธซึ่งทำให้เขาได้กลายเป็นเป้าหมายของหลายทีมยักษ์ใหญ่ที่เกิดขึ้น อย่างไรก็ตามลิเวอร์พูลอาจจะเสียเปรียบในการแย่งตัวของแข้งรายนี้ เนื่องจากว่าดอนนี่ฮุยเซนพ่อของเขาเนี่ยเป็นแฟนบอลตัวยงของเรอัลมาดริดซึ่งอาจจะส่งผลอิทธิพลต่อการตัดสินใจของดาราวัย สิบเก้า ปีทั้งนี้มีการรายงานข่าวว่าฮุยเซนและพ่อของเขาเดินทางไปเยี่ยมศูนย์ฝึกของเรอัลมาดริดหรือว่าบันเดเบดัสตั้งแต่สมัยอยู่ในทีมเยาวชนของมาลากาซึ่งเป็นสัญญาณว่าทั้งสองฝ่ายให้ความสนใจกันมานานแล้วโดยอุปสรรคสำคัญของทั้งลิเวอร์พูลและก็เรอัลมาดริดในการล่าตัวฮุยเซนคือค่าตัวที่บอร์นมัธตั้งไว้สูงถึง ห้าสิบ ล้านยูโรแม้ว่าพวกเขาจะคว้าตัวแข้งรายนี้มาเพียงแค่ สิบห้า ล้านยูโรในครั้งนี้เท่านั้น อย่างไรก็ตามทางด้านของหากนักเตะต้องการจะย้ายทีมอาจจะมีการเจรจาเพื่อจะลดค่าตัวในครั้งนี้ก็เป็นได้สำหรับเรอัลมาดริดนั้นการเสริมทัพแนวรับถือว่าเป็นเรื่องสำคัญเนื่องจากอันโตนิโอ เบรดิเกอร์และก็ดาวิดอาราบาต่างก็อายุเกิน สามสิบ ปีในครั้งนี้แล้วขณะที่แอร์แดนมิลิเตากำลังอยู่ในช่วงฟื้นตัวจากอาการบาดเจ็บหนักทำให้พวกเขาเนี่ยมองหาแนวรับรุ่นใหม่เข้ามาเสริมทีมลิเวอร์พูลอาจจะต้องออกแรงหนักหน่อยหากต้องการเอาชนะใจฮุนเซนและครอบครัวของเขาเพื่อจะพาแนวรับอนาคตไกลรายนี้เข้ามาสู่ถิ่นแอนฟิลด์ในครั้งนี้ เอาละยังไงทางด้านของทางฝั่งเคอร์ติสโจนมิดฟิลด์ทีมลิเวอร์พูลเปิดปากโต้เสียงวิจารณ์เรื่องการครองบอลนานของตนว่าเป็นเพราะว่าเขาเองก็มั่นใจในความสามารถของตนเองเป็นอย่างมากและรู้จักแนวทางการเล่นของคนรอบข้างอยู่แล้วโดยโจนดาวเตะทีมชาติอังกฤษของทีมจ่าฝูงศึกฟุตบอลพรีเมียร์ลีกอังกฤษถูกหลายเสียงมองว่าเน้นครองบอลกับเจ้าตัวเอาไว้นานจนเกินไปนะฮะและก็ส่งผลให้เขาเนี่ยเรียกว่าต้องตอบโต้ว่าเป็นแนวทางการเล่นที่เขาเองนั้นก็รู้สึกนะว่า สบายใจพร้อมกับชี้เป็นการลดความเร็วของเกมลงไปหน่อยหนึ่งในครั้งนี้ โดยทางด้านของทางฝั่งผมเนี่ยถูกวิจารณ์เลยนะว่าเก็บบอลเอาไว้กับตัวนานจนเกินไปแต่มันก็เป็นเพราะผมมั่นใจในความสามารถของตนเองโจนก็ได้กล่าวนะฮะ ผมไม่ได้ทำแค่เก็บบอลเอาไว้กับการบุกเท่านั้นแต่มันก็เปิดทางให้คนอื่นนั้นได้เพรสเช่นกันผมชอบครองบอลเพราะว่าผมรู้สึกสบายใจ และมันก็เป็นการดึงเกมให้ช้าลง หากผมดึงคู่แข่งมาได้สองราย ผมก็จัดการผ่านบอล มันก็จะทำให้คนอื่นนั้น อาจจะไม่ค่อยถนัดกับการครองบอลและมีเวลากับการครองบอลในครั้งนี้เพิ่มเติมมากยิ่งขึ้น โดยเขาได้บอกว่ามันเป็นสิ่งที่ผมพยายามจะทำอยู่แล้ว คุณต้องเข้าใจและก็รู้จักแนวทางการเล่นของคนรอบข้างในครั้งนี้ให้จงได้เลยนะ เอาละยังไงกันช่วงแมคคาโต้นะผมสื่ออิตาเลียนนะฮะเปิดเผยว่าลิเวอร์พูลเองนั้นไม่มีแผนที่จะปล่อยตัวทางด้านของเฟเดริโกเคียซ่าออกจากทางด้านของทีมในช่วงเสมอนี้ แม้ว่าจะยังคงนะฮะไม่มีตำแหน่งที่ถาวรทีมแอนฟิลด์ในครั้งนี้ก็ตามที โดยเคียซ่าจากทางด้านของย้ายจากจูเวนตุสมาร่วมทีมลิเวอร์พูลเมื่อซัมเมอร์ที่ผ่านมาในราคาค่าตัวอยู่ที่ สิบสองจุดห้า ล้านปอนด์หรือราวห้าร้อยห้าสิบ ล้านบาท เนื่องจากว่าเขาเคยล้มเจ็บยาวจนทำให้ทีมม้าลายเนี่ยยอมขายทิ้งไปแลกกับการรับทรัพย์ก้อนโตในครั้งนี้ ขณะถึงขณะนี้ปีกทีมชาติอิตาลีในวัย ยี่สิบเจ็ด ปียังคงไม่มีตำแหน่งตัวจริงของทีมอาร์เน่ สล็อตแม้ว่ากุนซือชาวดัชจะเป็นคนเลือกในการเซ็นสัญญากับเขาด้วยตัวเองโดยที่นายใหญ่สกินเฮดเคยเปรยบอกว่าสตาร์ชาวเมืองพิซซ่ายังคงมีสภาพความฟิตไม่เต็มร้อยซึ่งทำให้เขาได้ลงเล่นเพียงแค่ สิบเอ็ด นัดในทุกรายการรวมเวลาเกมในพรีเมียร์ลีกทั้งหมดเพียงแค่ ยี่สิบห้า นาทีเท่านั้นโดยที่ผ่านมาสื่อเมืองผู้ดีระบุนะว่าหงแดงไม่มีแผนที่จะปล่อยเคียซ่าเนื่องจากว่าต้องการจะเก็บเขาเอาไว้เป็นยางอะไหล่สำหรับพลิกเกมขณะที่อาร์เจนตินาเองนั้นนักเตะเองก็เคยที่จะเรียกว่าให้สัมภาษณ์เช่นกันนะว่านักเตะไม่มีความคิดจำลาทีมแอนฟิลด์กระทั่งล่าสุดเมื่อวันที่ สอง มีนาคมที่ผ่านมาการโชว์แมคคาโตเปิดเผยว่าทีมจ่าฝูงพรีเมียร์ลีกอังกฤษตัดสินใจโละเคียซ่าอย่างถาวรแล้วในช่วงเสมอนี้โดยนักเตะมีแนวโน้มจะย้ายกลับไปสร้างชื่อในบ้านเกิดหลังหลุดโผทีมชาติทำศึกนะฮะในชั้นลีกกับเยอรมันเนื่องจากว่ากุนซือลูซาโนสปาเลติชี้ว่าเขาล้มเหลวที่เลือกย้ายไปในลีกอังกฤษและก็ได้ลงสนามเพียงแค่น้อยนิดพร้อมกับสื่อ พร้อมกันนี้นะฮะสื่อเจ้าดังกล่าวเสริมนะว่าเคียซ่ามีโอกาสที่จะลงเอยกับทางด้านของทางฝั่งนาโปลี เนื่องจากว่ากุนซืออันโตนิโอคอนเต้ต้องการที่ได้แทนของพินซ่าคอรัสเคเลียที่ย้ายไปร่วมทีมปารีสแซงต์แชร์แมงและก็เขาเองนั้นพยายามจะคว้าตัวอาเดอันโดกานาโชจากแมนยูมาเสียบแทนเมื่อช่วงเดือนมกราคมแต่ว่าไม่อาจจะปิดดีลได้อย่างไรก็ตามเคียซ่าสมาชิกชุดแชมป์ยูโร สองพันยี่สิบ จะต้องยอมรับค่าแรงที่ลดลงจากที่เขาได้รับกับลิเวอร์พูลหากเจ้าตัวต้องการจะย้ายกลับมาบ้านเกิดและก็วาดลวดลายกับทีมลูกหนังของเมืองเนเปิลในครั้งนี้ เอาละยังไงปารีสแซงต์แชร์แมงจับตามองสถานการณ์ของอิบราฮิมาโกนาเต้เซนเตอร์แบ็กทีมชาติฝรั่งเศสของลิเวอร์พูลเช่นเดียวกับเรอัลมาดริดลิเวอร์พูลเองนั้นยังคงใช้ความพยายามในการต่อสัญญาฉบับใหม่กับโกนาเต้แต่จนถึงตอนนี้ ยังคงไม่มีความคืบหน้าใดๆทำให้ทางด้านของปารีสแซงต์แชร์แมงเองนั้นกับเรอัลมาดริดเองนั้นเริ่มมีความหวังและก็พร้อมจะยื่นข้อเสนอทาบทามช่วงซัมเมอร์นี้โดยฟุตบอลอินไซเดอร์รายงานข่าวจากสถานการณ์ล่าสุดระหว่างที่ลิเวอร์พูล กับตัวแทนของโกนาเต้ยังคงไม่มีวี่แววที่จะเปลี่ยนแปลงสัญญาจากปัจจุบันที่กำลังจะหมดอายุสิ้นเดือนมิถุนายน สองพันยี่สิบหก ดังนั้นการพิจารณาขายผู้เล่นออกไปก่อนจะหมดสัญญาหนึ่งปีจึงมีความเป็นไปได้สูงลิเวอร์พูลเองเริ่มพูดคุยกับการเรื่องการต่อสัญญาฉบับใหม่กับตัวแทนของโกนาเต้มาตั้งแต่ช่วงเดือนตุลาคมปีที่แล้วถึงตอนนี้แล้วผ่านไปแล้วมากถึงห้าเดือนก็ยังคงไม่มีความคืบหน้าใดๆท่ามกลางความสนใจจาก เป เอส เช กับทางด้านของเรอัลมาดริดที่เพิ่มมากขึ้นเรื่อยๆนะอย่างไรก็ตามนะฮะลิเวอร์พูลไม่เต็มใจที่จะขายโกนาเต้ออกจากทางทีมในช่วงซัมเมอร์นี้แน่นอนเว้นแต่ว่าจะมีการต่อสัญญาฉบับใหม่กับเฟอร์จิล ฟาน ไดจ์คเซนเตอร์แบ็กกัปตันทีมคนปัจจุบันในขณะนี้ และข่าวลิเวอร์พูลในวันนี้ก็จบเพียงเท่านี้เดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปต่อไปวันพรุ่งนี้ขอบคุณทุกคนที่รับฟังกันทุกครับ